สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ วันนี้มามาชมมาชมสวนที่ปลูกต้นไม้ไว้นะคะ พอดีมีพับพึง น่าจะเป็นพับพึงลิลลี่หรือว่าพับพึงเมืองกาญไม่แน่ใจเนาะเขาออกดอกพอดี วันนั้นมาก็เห็นกำลังเป็นช่อดอก แต่วันนี้มาโรยโรยใกล้จะหมดแล้วค่ะ เหลือแค่นี้นะคะ ก็เลยคิดถึงพี่ๆน้องๆเนาะ พี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอาเนาะ <laughs> มาเลยคิดถึงดอกไม้สวยๆ ดอกไม้สวยๆ คิดถึงคนที่ชอบเหมือนกันเนาะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูช่ออื่นๆด้วยค่ะ ช่อนี้เขาสวยมากนะคะ ช่อนี้สวยมาก เพราะมารีมารีเอามาลงดินไว้ค่ะ มารีเอาลงมาลงดินไว้นะคะ อันนี้อันนี้พับน่าจะเป็นพับพึ่งพับพึ่งเมืองกาญไหมไม่แน่ใจ แล้วดอกเขาสวยมาก อันนี้ดอกตูมค่ะ นี่นี่โรยไปเป็นสิบดอกนะคะ เพราะว่ามารีตัดออกเนี่ยค่ะ ตัดออก เพราะเขาโรยจนดำแล้วทีนี้ก็เลยอยากถ่ายรูปให้เห็นก็เลยตัดดอกดำๆออกนะคะ อันนี้ยังไม่บาน อันนี้ดอกนี้ดอกล่าสุดบานนะคะนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูช่ออื่นๆค่ะ มีมีอีกเยอะ มีอีกหลายช่อ รู้สึกว่าจะมีสามหรือสี่ช่อ ที่ที่เดินต่อไป อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นพระพึงเหมือนกันเมืองกาญเหมือนกันนะคะ พระพึงลิลลี่เมืองกาญอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ อันนี้ว่านสิบแสนนะคะ อันนี้มหาบัวค่ะ มหาบัวต้นนี้เพิ่งเอามาลงไว้นะคะ มหาบัวต้นนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปชม ชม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 อีกช่อหนึ่งนานโรยหมดแล้ว ว้ายไม่ทัน นะคะ ไม่ทันไม่ทัน โรยหมดแล้ว มาเห็นเมื่อสองสามวันที่ผ่านมานะคะ วันนี้โรยหมดแล้วนะคะ อันนี้ที่ลงดินไว้นี่นี่ตรงต้นนี้ก็ออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกไปหันไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็ออกอีกค่ะ ในช่วงสามเดือนเนี่ยเขาจะออกดอกนะคะ ช่วงสามเดือนนี้เขาจะออกดอกตลอดเรื่อยๆนะคะ นี่นี่กอนี้ก็ออกไปแล้วค่ะกอนี้ก็ออกไปแล้ว น่าจะเป็นแร้งคอดำ แร้งคอเผือก แร้งคอดำพับพึงลิลลี่ เมืองกาญพับพึงลิลลี่ อะไรมีหลายพับพึงนะ มารีเห็นดอกแล้วก็ชอบก็ต้องก็ต้องเก็บสะสม ซื้อสะสมมา <laughs> นะคะ อันนี้กำลังจะเริ่มโรยแล้ว อันนี้กำลังจะบานนะคะ ดอกนี้กำลังจะบานนะคะ เนี่ย ไม่ได้มาดูแค่ไม่กี่วันนะคะหญ้าก็ขึ้นขึ้นเริ่มจะคลุมแล้วค่ะ ตรงจุดนี้ตรงจุดนี้มารีขุดขุดแบ่งพี่เข้าไปนะคะ เลยก็เลยเอาต้นเล็กใส่ไว้นะคะ ตรงนั้นนะคะ ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้นะคะ ขุดแบ่งกอใหญ่พี่เข้าไปนะคะ ค่ะ นะคะ ก็ประมาณเนี้ย ยาวๆประมาณนี้เป็นแปลง แปลงประมาณเนี้ยค่ะนะคะ คือถ้าออกดอกมาก็คือสวยมากอ่ะ อันนี้รู้สึกว่าจะเริ่มเริ่มยุบแล้วค่ะ เริ่มเหี่ยวแล้ว นะคะ หรือจะบานเย็นนี้ไม่แน่ใจเนี่ย น่าจะบานเย็นนี้ค่ะนะคะ แต่อันนี้โรยไปแล้ว อันดอกนี้โรยไปแล้ว แต่อันนี้น่าจะบานไปแล้วน่าจะเริ่มบานเย็นเนี่ยค่ะ อันนี้จะแล้งคอเผือก นะคะ เป็นประเภทว่านว่านแล้งคอเผือกนะคะ นี่ค่ะ ไม่ได้มานานหญ้าก็จะคุม หญ้าก็จะคุมประมาณเนี้ยนะคะ มารีก็ต้องคอยมาแวบๆคือไม่ค่อยว่างส่วนมากก็จะช่วงนี้ก็มีมีพี่ๆน้องสั่งของเข้ามามารีก็จะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะคะ ก็จะแพ็คของส่งพี่ๆน้องๆที่ที่ที่สั่งเข้ามานะคะ เป็นประเภทบอนนะคะบอนสี แต่อันนี้อีกสวนหนึ่งที่มารีเอาไม้หัวมาลงไว้นะคะ เป็นว่านประเภทว่านว่านพับพึง พับพึงแล้งคอเผือกแล้งคอดำแล้วก็พับพึงลิลลี่เมืองกาญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่น อย่างเช่นตัวนี้ก็น่าจะเป็นแล้งแล้งคอ แล้งคอดำ ว่านแล้งคอดำนะคะ แล้วทีนี้เขาก็จะมีหน่ออยู่นะ มีหน่อแต่ปีนี้ยังไม่ได้ขุดนะคะขุด ขุดเดี๋ยวคงจะขุด หลังจากที่เขาฤดูกาลเขาออกดอกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมารีก็จะมาขุดขุดแบ่งออก ขยายเพิ่มนะคะ นะคะ แล้ววันนี้ขอแค่นี้ค่ะ สวนมารีจ้า ท่านไหนที่ส่งสั่งของเข้ามาวันนี้มารีส่งจริงนะคะ ส่งจริงส่งตรงปกทุกคนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ มารีไม่โกงค่ะ <laughs> นะคะ ขอบคุณพี่ๆป้าๆนะนะทุกท่านนะคะ ที่สั่งมารีเข้ามานะคะ จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแค่นี้ค่ะ วันที่สิบจนที่ยี่สิบมิถุนายนเนาะพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ มารีไม่มีปลายทางนะคะ มารีอยู่สระแก้วนะคะ สวัสดีค่ะ